If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อารอน แรมซี่ มันเป็นช่วง 2-3 ปีที่น่าผิดหวังสำหรับผม เมื่อผมเจอกับอาการบาดเจ็บ อารอน แรมซี่ มิดฟิลด์ของยูเวนตุส ยอมรับถึงช่วงเวลา 2-3 ปีที่น่าผิดหวัง นับตั้งแต่ย้ายจากอาร์เซนอลมาร่วมทีมในปี 2019 แบบไม่มีค่าตัว เมื่อต้องดิ้นรนอย่างหนักสำหรับอาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่น กองกลางวัย 30 ปี ตัดสินใจยุติการเล่นให้กับทีมในกรุงลอนดอนเอาไว้ที่ 11 ปี ก่อนที่จะย้ายมายังกรุงตูริน พร้อมกับสัญญา 4 ปี แต่แรมซี่ก็ไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้มากนัก มันเป็นช่วงเวลา 2-3 ปีที่น่าผิดหวังสำหรับผม เมื่อผมเจอกับอาการบาดเจ็บ และไม่สามารถฟิตได้อย่างเต็มที่ แรมซี่กล่าวกับนิตยสาร 442 มันเป็นช่วงเวลาที่แปลกประหลาด มันไม่ใช่อะไรเลย การย้ายมายังยูเวนตุสด้วยอาการบาดเจ็บ ผมพยายามเรียกความฟิต เมื่อต้องเจอกับเชื้อระบาด พวกเราเหมือนกับต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันเป็นเรื่องยากสำหรับความสม่ำเสมอ และมันก็ส่งผลต่อผม กับผลงานในทีมชาติเวลส์ด้วย แรมซี่พลาดลงสนามให้กับยูเวนตุส 9 เกมในซีซั่นนี้ แต่ลงสนามเป็นตัวจริงในเซเรียอาไปเพียง 13 เกมในซีซั่น 2020-2021 อาร์เตต้าพอใจทีมรวมพลังฝ่าวิกฤตดีเยี่ยม มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลแสดงความยินดีที่ทั้งสโมสรรวมพลังกันฝ่าฟันอุปสรรคตลอดทั้งซีซั่นมาได้อย่างดีเยี่ยม ปืนใหญ่มีซีซั่นที่ยากลำบากในซีซั่นนี้ โดยในช่วงคริสต์มาสยังมีคะแนนนำโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้น แต่สุดท้ายรวมพลังกัน โชว์ผลงานเยี่ยม และก้าวขึ้นมามีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในนัดสุดท้ายของซีซั่นได้ ซึ่งทางอาร์เตต้าชมทุกภาคส่วนของสโมสร ที่รวมพลังกันเดินหน้าได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ดีที่สุดคือการรักษาทีม พนักงานและทุกคนไว้ด้วยกัน อาร์เตต้ากล่าว ในสถานการณ์เหล่านี้เมื่อคุณไม่ชนะ และเมื่อมีคนมากมายทั้งภายในและภายนอก พยายามที่จะทำร้ายเรา เพื่อให้ทุกคนร่วมมือกัน และปิดกั้นสิ่งเหล่านั้นและความแข็งแกร่ง ผมคิดว่านั่นคือความสำเร็จบางอย่าง เพราะโดยปกติเมื่อมันเกิดขึ้น รอยร้าวและทุกอย่างก็พังลง ซึ่งมันไม่เป็นเช่นนั้น ผลงานของทีมแสดงให้เห็นว่าเราจัดการกับมันได้ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ปกติมากกว่านี้ ผมก็รู้สึกดีในสิ่งที่เราทำ เราถูกตัดสินกับสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งซีซั่น และนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ดอร์ทมุนด์เปิดศึกแมนยูและอาร์เซนอลแย่งเบนไวท์ เบนไวท์แนวรับวัย 23 ปี กำลังอยู่ในฟอร์มที่น่าประทับใจสำหรับนกนางนวลในซีซั่นนี้ เขายังเหลือสัญญากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 แต่ด้วยผลงานที่โดดเด่นทำให้เขากลายเป็นที่สนใจของหลายๆสโมสรที่อยากได้ตัวไปร่วมทีม เบนไวท์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยู อาร์เซนอลและลีด ที่ต่างแสดงความสนใจไล่ล่าลายเซ็นของเขา แต่บรุเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน กลายเป็นทีมล่าสุดที่หันมาสนใจเซนเตอร์แบ็กรายนี้ด้วยเช่นกัน จากข้อมูลของเดอะซันระบุว่าขณะนี้บรุเซียดอร์ทมุนด์ได้เข้าร่วมการแข่งขันสำหรับการแย่งลายเซ็นเบนไวท์กองหลังของไบรตัน ซึ่งคาดว่ามีค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอดีตดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันเคยถูกลีดพยายามเจรจาคว้าตัวไปร่วมทัพแบบถาวร หลังจากพอใจผลงานยืมตัวเมื่อช่วงซีซั่น 2019-2020 แต่นกนางนวลได้บอกปฏิเสธไป และเขากลับมาสู่ทีม จนกลายเป็นแข้งหลักคนสำคัญของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในชุดปัจจุบัน ต่างดาวว่าไง ปืนใหญ่เล็งสอยเนโต้เฝ้าเสาซีซั่นหน้า รายงานข่าวจากสื่อในอังกฤษเปิดเผยว่าปืนใหญ่อาร์เซนอล กำลังให้ความสนใจเนโต้ผู้รักษาประตูสำรองของบาร์เซโลนา เนโต้ย้ายจากบาเลนเซีย มาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 โดยเข้ามารับบทบาทเป็นตัวสำรองของมาร์คอังเดเทสเตเกน ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวลือหนาหูว่าแบรนเลโนมือกาวชาวเยอรมัน อาจตัดสินใจย้ายออกจากอาร์เซนอลกลับไปเฝ้าเสาในบุนเดสลีกาลีกบ้านเกิดช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดเมโทระบุว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอคว้านายด่านชาวบราซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเนโต้วัย 31 ปีเองก็อยากย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นด้วย ติดใจปืนใหญ่ยังเล็งสอยบรันจากดอร์ทมูลสื่อดังปูดไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังคงเล็งกระชากตัวยูเลียนบรันมิดฟิลด์จอมพิวบรุเซียดอร์ทมูลมาร่วมกวนช่วงซัมเมอร์นี้ค่าเสือเหลืองพร้อมขายไม่แพง อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังคงมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัว ยูเลียนบรันกองกลางตัวรุกบรุเซียดอร์ทมูลมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากคิกเกอร์นิตยสารลูกหนังเมืองเบียร์เมื่อวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา ด้วยการที่มาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางทีมชาตินอร์เวย์ที่ยืมมาจากเรอัลมาดริด มีแววที่จะถูกต้นสังกัดดึงตัวกลับไปใช้งานในซีซั่นหน้า ทำให้อาร์เซนอลจำเป็นต้องดึงมิดฟิลด์ตัวทำเกมเข้ามาเสริม และเมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวว่าพวกเขาได้ล็อกเป้าไปที่เอมิเลียโน บูเอนเดีย ดาวเตะฝีเท้าเยี่ยมของนอริชซิตี้ซึ่งโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากในซีซั่นนี้ จนสามารถช่วยทัพนกขมิ้นเหลืองอ่อนกลับมาวาดลวดลายในเวทีพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามล่าสุดคิกเกอร์ระบุว่าไอ้ปืนใหญ่ยังคงมองบรันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก หลังมีข่าวเกี่ยวโยงกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม แต่เนื่องจากดาวเตะเลือดเบียร์วัย 25 ปี ถือเป็นตัวเลือกที่ราคาถูกกว่า โดยเชื่อกันว่าเสือเหลืองพร้อมขายที่ราคา 21.5 ล้านปอนด์ ประมาณ 967.5 ล้านบาท ถึงแม้นักเตะมีสัญญายาวถึงปี 2024 ก็ตาม แต่อาร์เซนอลอาจจะต้องใช้เงินสูงถึง 40 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,800 ล้านบาท หากต้องการซื้อบูเอนเดียจากนอริชซิตี้ สำหรับซีซั่นนี้บรันต์ลงเล่นเกมลีกให้ดอร์ทมูลด์ไปแล้ว 30 นัด ทำได้ 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ทว่าเป็นการได้ออกสตาร์ตตัวจริงเพียงแค่ 16 นัดเท่านั้น เป้าหมายเก่า ปืนหรือไฟหวนล่าบูเอนเดียบัญชาเกมรุก ปืนใหญ่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่ากลับมาแสดงความสนใจ เอมิเลียโน บูเอนเดีย เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของนอริชซิตี้อีกครั้ง บูเอนเดียเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดของนอริชซิตี้เมื่อซีซั่นที่แล้ว แม้จะไม่สามารถช่วยทีมให้รอดจากการตกชั้นได้ก็ตาม จากผลงานอันร้อนแรงทำให้ดาวเตะวัย 24 ปี เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับอาร์เซนอลมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายดีลก็ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดเดอะมิเรอร์รายงานว่าอาร์เซนอล กลับมาให้ความสนใจบูเอนเดียอีกครั้ง โดยเชื่อกันว่านอริชซิตี้พร้อมปล่อยออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์